ทางออกได้ดีแก้ปัญหาได้เก่งมากนะคะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่ใบต่อไปนะ พลังงานไพ่ใบต่อไปคือ The Sun เกิดขึ้นคุณไม่ธรรมดาเด้อ The World The Sun นะคะ สี่สี่ไม้สี่เสาอุ้ยคุณมันดีมากอะเห็นไหมพลังงานของแบบหนึ่งเหรียญพลังงานของพฤษภาเอ้ยขอโทษค่ะมิถุนา คือเฮงเฮงรวยรวยปังปังมากๆค่ะพารวยสุดๆคนมีชื่อเสียงคนที่มีแสงสว่างแสงออร่าราศีคนที่จะมีความสวยหล่อในตัวคนที่จะมีชื่อเสียงนะคะการงานการเงินมั่นคงมากๆเลยนะคะ หุยดุจดังนะคะแสงตะวันรุ่งวันใหม่สาดส่องมาที่คุณแล้วอะคนที่จะเจอตลาดในทุกๆด้านนะคะการเงินปังการงานปังความรักปังไพ่ The Sun เกิดขึ้น โหมันเลิศจริงๆนะคะ พลังงานของคุณนะโดดเด่นค่ะมีชื่อเสียงถ้าใครยังไม่เคยทำทางด้านสื่อโซเชียลออนไลน์คุณลองทำช่วงนี้นะคะการงานเกี่ยวกับเรื่องสื่อโซเชียลออนไลน์ของคุณมันปัวมันปังมากนะบ่งบอกถึงคนที่จะมีชื่อเสียงเฮ้ยมันหนีไม่พ้นนะคะ ช่วงนี้มีความเป็นเด็กในตัวสูงด้วยนะมี passion ไหมมีความสดใส คุณ ลงมือทำอะไรเอาไว้คุณทำต่อไปนะ ผลิตผลงานอะไรเอาไว้สร้างสรรค์ผลงานอะไรเอาไว้ทำต่อไปนะแล้วพยายามโพสต์ผลงานของคุณในสื่อโซเชียลเยอะๆบ่อยๆนะคะถ้าเป็นคนที่ไม่กล้าไม่กล้าทำแม่หมอเคยพูดไว้ในคลิปหนึ่งนะคะให้พยายามพูดกับกระจกอัดคลิปตัวเองพูดเยอะๆนะคะสร้างสรรค์ผลงาน พัฒนาทางด้านคำพูดของคุณนะคะอุ๊ยคุณเป็นคนที่จะมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดมากๆนะ เป็นคนที่จะมีเมตตามหานิยมเมตตามหานิยมถูกเปิดเมตตามหานิยมทางกายนะเป็นคนที่แบบว่า มีมีเสน่ห์อ่ะมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนค่ะผู้คนหลงรัก อะไรที่เคยปิดกั้นอะไรที่เคยบล็อกคุณไว้อ่ะ เออมันจะมันจะถูกเปิดนะ พลังงานของคนที่จะได้รับโชคได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตค่ะ สิ่งที่ควรควรระวัง อารมณ์ความรู้สึก ถ้ารู้สึกเครียดรู้สึกคิดอะไรไม่ออกให้รีบกลับไปอยู่กับตัวเอง นะคะ การทำสมาธิคุณจะได้รับคำตอบที่ดีขึ้นนะคะทางด้านความรักดีมากๆเลยนะ ปัญหาอกหักรักคุดไม่เกิดค่ะ นะคะ คนที่อกหักนะจะมีโอกาสมีรักใหม่นะคะมีคนใหม่เข้ามานะคะความรักของคน คนใหม่นะ พลังงานวันนี้เป็นความรักของคนใหม่ มีโอกาสที่จะได้ลงหลักปักฐานอยู่ร่วมกันอันนี้คือพลังงานของความรักนะแม่หมอจะอ่านให้ฟังคนที่มีโชคทางด้านความรักนะคะ อาจจะเป็นรักที่แบบว่ามีเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะคะแต่คนคนนั้นเป็นคนโสดอย่างแน่นอนค่ะ นะความรัก การงานประสบผลสำเร็จอย่างดีเลยค่ะ การการงานมีความมั่นคงมากๆมีชื่อเสียงนะคะโดดเด่น งานเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัว